สวัสดีครับ 안녕하세요 วันพฤหัสที่ 2 กันยายน 2564 ครับผม เลี้ยงไก่เกาหลีครับผม ไก่กินหญ้าครับผม ไก่นะนี่ไม่ใช่วัว ดูเอาครับ ผมเอาหญ้ามาให้กระสอบหนึ่งเทลงไปไก่กินหมดเลยครับ นี่ไก่กินหญ้าครับ สุดยอดครับ เลี้ยงไก่ไว้ 300-400 ตัวครับ ใครสนใจไก่บ่าวโสดกีตาร์เสียงพิณถิ่นเกาหลีนะครับ ที่นี่เกาหลีใต้นะครับ ทักได้เลยนะครับ ไก่กินหญ้าครับผม ดูกันนะครับ พี่น้องว่าไก่กินหญ้าครับ โอ้โหสุดยอดไปดูด้านหลังผมโยนเข้าให้โยนหญ้าให้กำหนึ่งกินกันใหญ่เลยครับโอ้โหเห็นไหมครับ กินกันยึงยั้งยึงยั้งเลย นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เจอหญ้าสีเขียวกินกันใหญ่เลย โอ้โห นี่ไก่นะครับไม่ใช่วัวครับ ไก่กินหญ้าครับ หัวอาหารก็กินหญ้าก็กิน <laughs> เมื่อก่อนหญ้าแถวนี้เขียวตื้อนะครับเนี่ย ตอนแรก แต่พอเอาไก่มาลงแป๊บเดียวครับหมดเลย นี่ครับไก่กินหญ้าครับ <laughs> จากบ่าวโสดกีตาร์เสียงพิณถิ่นเกาหลีใต้นะครับ <laughs> วันที่ 5เงินเดือนก็ออกแล้วครับ 50,000 กว่าบาทไทยนะครับ สู้ๆครับสู้ๆครับงานคือเงินครับ ทำชีวิตให้มีค่า นะครับขอให้มีความสุขรักษาสุขภาพด้วยนะครับ วันที่ 27 เดือนนี้ผมก็จะได้รับวัคซีนนะครับ เป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับอยู่เกาหลีใต้ขอขอบคุณรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับ ที่เอาวัคซีนดีๆเข้ามาฉีดให้ มนุษย์ทุกสัญชาติที่อยู่ในประเทศเขาฟรีนะครับ ฟรีฟรี ก็มีวัคซีนในเกาหลีใต้มีไฟเซอร์ครับ มีโมเดอร์นาครับแล้วก็มีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันครับผม มีแต่ วัคซีนดีๆทั้งนั้นเลยครับ ฉีดฟรีครับฉีดฟรีมนุษย์ทุกสัญชาติที่อยู่ในเกาหลีใต้เขาฉีดฟรีครับเขา ทำภูมิคุ้มกันหมู่ทั้งประเทศเลยครับ ไม่ว่าสัญชาติไหนครับขอให้เป็นมนุษย์อยู่ในเกาหลีใต้รัฐบาลเขาฉีดให้ฟรีครับ ถ้าเป็นคน เกาหลีเขาจะฉีดไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาให้นะครับ กับคนมีวีซ่านะครับ ถ้าคนไม่มีวีซ่า คนนอกวีซ่าหรือมาผีเขาก็จะฉีด จอห์นสันแอนด์ จอห์นสันให้นะครับฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันให้1เข็มครับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจบเลยครับภูมิคุ้มกันของตัวก็เพิ่มขึ้นมาระดับ100เลยครับ ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาจะฉีด สองเข็มครับ เป็นคนประเทศเขาแล้วก็คนยีนนะครับ ครับชมไก่กินหญ้าครับ สุดยอด ไก่กินหญ้า ไก่เกาหลีใต้ <laughs> แค่นี้นะครับ รักและคิดถึงครับ จากบ่าวโสดกีตาร์เสียงพิณถิ่นเกาหลี เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆ ให้ดูการใช้ชีวิตในเกาหลีใต้นะครับผม สวัสดีครับ 안녕하세요 你好 xin chào chào บา မင်္ဂလာပါ សួស្តី บ๊ายบาย สลามอะลัยกุม สวัสดีครับ บ๊ายบาย สำบายดี สำบายดี บ๊ายบาย